เช้าเขาบอกให้กินอย่างราชา แต่เราผู้สูงอายุ เราจะไปกินหนักแน่นเนี่ยไม่ได้ เริ่มต้นมื้อเช้าเบาๆ ด้วยผลไม้ตามมีตามเกิดที่มีนะ เพราะเราก็ไม่ใช่คนรวยจะไปซื้อผลไม้นอกมากิน ก็มีส้มลูกหนึ่งเนาะ แล้วก็แก้วมังกรครึ่งลูกแบ่งไว้กิน โรยถั่วโรยงาราดน้ำผึ้ง แล้วก็นมเนาะ นมสำหรับคนแก่แก้วหนึ่ง แล้วก็ที่สำคัญเลยช่วงนี้ก็ต้องมีนี่ วิตามินซี 1,000 แล้วก็มี วิตามินบีไอเนี่ย <coughs> วิตามิน XB เนาะ ช่วยความจำ เราแก่แล้วเราจะไปทำตัวสาวๆอย่างนั้นไม่ได้ กินอะไรก็กินได้อย่างนั้นไม่ใช่ เช้าเริ่มต้นอ่อนๆก่อน เนาะ แล้วก็ค่อยตามมื้อสายด้วยมื้อหนักอะไรก็ว่าไป จะเป็นปลาเป็นอะไรอย่างนี้ดีที่สุด งดเว้นเนื้อสัตว์เนื้อหมูอ่ะดีที่สุดนะคะ นี่แล้วก็อยู่กับสิ่งที่เรารักเนาะ พอผลสุดท้ายแล้วพอแก่ก็มีแต่แมวนี่แหละเป็นเพื่อน มีแมวมีหมาเป็นเพื่อน เนาะ ลูกเต้าเขาก็ต้องมีชีวิตของเขา เราจะไปกวนใครไม่ได้ในเมื่อเรายังช่วยเหลือตัวเอง พอช่วยเหลือตัวเองได้เราก็ช่วยไป นี่ค่ะ ผักปลูกไว้กิน คอนโดระเบียงเล็กๆ แล้วก็มีผักแทบทุกชนิดนะไว้กินนะคะ เนี่ยโดยเฉพาะมะเขือเทศนี่ก็ออกงามงามเห็นไหม มะเขือเทศดกมากเลยค่ะ ดูค่ะ อย่าไปหวังจากใครความสุข ว่าคนลูกคนนั้นต้องมาเพื่อนคนนี้ต้องมาหาญาติคนนั้นต้องเยี่ยม ไม่ใช่ เราไม่ใช่ผู้ป่วยติดเตียง เรายังพอมีแรงมะลิเราก็ปลูกไว้ไหว้พระเนี่ยก็ออกดอก เนาะนี่มะเขือเทศจะเต็มไปหมดเลย คะน้าเนี่ยดู เต็มไปหมดเลยค่ะ พวกนี้ต้องปิดฝาไว้นิดนึงก่อนประเดี๋ยวแมวมันมา นั่งทับหมดต้นหอมผักชีอะไรเราก็มีพร้อม ใบสะระแหน่ นะเห็นไหมเราปลูกคะน้าไว้เยอะเพราะว่าคุณหมอให้กินผักใบเขียวเยอะๆ เพราะว่ามันไปสร้างเม็ดเลือดสร้างอะไรแล้วกินเนื้อสัตว์แต่เราไม่กินเนื้อหมูเนื้อวัว เราก็ใช้ปลาแทนเอาเนาะแล้วก็โปรตีนจากพืชจากอะไรเงี้ยดีกว่า โปรตีนจากพืชเนี่ยมันมีประโยชน์มากกว่าโปรตีนจากเนื้อสัตว์นะ เพราะโปรตีนจากเนื้อสัตว์เนี่ยมันไปก่อสารมะเร็งได้เนาะ โปรตีนจากเนื้อจากพืชเนี่ยมันบริสุทธิ์นะมันเพียวกว่าเยอะ ดังนั้นเราใช้โปรตีนจากพืช กินพืชโดยเฉพาะพืชที่เราปลูกเองอะดีที่สุดเลยนะคะ ปลูกง่ายเนี่ยเห็นไหมเนี่ยใช้กระถางเล็กๆอย่างเงี้ยมันก็ปลูกได้แล้ว แต่ว่าเราต้องรู้จักผสมดินให้ดีนะ เดี๋ยวเราจะลงคลิปผสมดินให้ดูว่ามันเป็นยังไง ง่ายๆไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยอินทรีย์ไม่ต้องไปอะไรเลย น้ำซาวข้าวเราเนี่ยมีประโยชน์ที่สุดเลยนะคะ เบื้องต้นเนี่ย ค่ะ ใช้ชีวิตให้เป็น ใช้ชีวิตให้ดี เมื่อยังมีชีวิตอยู่ก็ใช้ชีวิตให้มันดีที่สุด เท่าที่จะดีได้ เท่าที่เงินเราในกระเป๋าเราจะอำนวยให้เราได้นะ